ไข่ตุ๋นแสนอร่อยมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้จะพามาเฮ็ดไข่ตุ๋นค่ะ แซ่บๆ นำกันค่ะ วิธีเฮ็ดก็ง่ายๆ ค่ะ วัตถุดิบก็มีนี่ล่ะค่ะ มีไข่ มีแครอท มีหอมแดง แล้วก็มีต้นหอมค่ะ วิธีตอกไข่ของป้าก็จะตอกทีละฟองค่ะ จั่งค่อยเอาไปรวมกัน เผื่อเจอไข่เสียก็สิบ่ได้เสียทั้งเบิดค่ะ เครื่องปรุงก็มีดอกเกลือค่ะ กับซอสปรุงรสสองอย่างค่ะ ใส่แค่นี้ค่ะ เพราะว่าไข่ตุ๋นบ่ต้องการให้มันรสจัดจ้านเนาะค่ะ ให้รสอ่อนๆ ค่ะ กินนุ่มๆ นิ่มๆ ค่ะ ก็เลยบ่ใส่หลายค่ะ เครื่องปรุง ผงนัวก็บ่ใส่ค่ะ เอาความหวานจากวัตถุดิบที่มีก็คือหอมแดงกับแครอทค่ะ พอตีได้ที่แล้วก็เติมน้ำค่ะ เพื่อว่าให้ตีไปเติมไปค่ะ เพราะว่าให้เพิ่นเข้ากันเนาะค่ะ ให้เพิ่นเนื้อเนียนพอดี ให้เพิ่นนุ่มๆ นิ่มๆ เวลาเอาไปนึ่ง ถ้าใส่น้อยหลายมันก็จะแข็งค่ะ ถ้ามันแข็งมันแข็ง ถ้าใส่หลายหลายมันก็เหลวโพดเนาะค่ะ ก็ใส่ให้กะเบิ่งพอดีพอดี เพราะว่าไข่สามฟองค่ะ หลังจากนั้นก็มาเติมวัตถุดิบลงไปค่ะ จะมีแครอท มีหอม หัวหอมกับต้นหอมค่ะ ใส่ให้มันหวานเนาะค่ะ จะได้รสสัมผัสเคี้ยวกัน มีรสชาติ บ่แม่นแต่มีไข่อย่างเดียวค่ะ ก็ใส่ผักลงไปนำค่ะ ให้มันแซ่บเนาะค่ะ ถ้าใส่ผัก คันมันได้ยำได้เคี้ยวแล้วมันก็กรุบๆ มันก็พอดีได้แซ่บค่ะ ก็ใส่น้ำอีกนิดนึงค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลาย ตีก็ตีประมาณนี้ล่ะค่ะ ตีให้เข้ากัน ตอนนี้ก็จะใส่ในหม้อค่ะ เพราะว่าบ่มีลังถึง บ่มีซึงใหญ่เนาะค่ะ บ่นึ่งใส่หวดก็ต้องเอาใส่ในหม้อ ก็เฮ็ดแบบนี้ประจำค่ะ ก็เติมน้ำลงไป ก็ใส่ตะแกรง ก็วางถ้วย ขั้นตอนนี้ก็คือบ่ได้เอาหม้อไปตั้งไฟเลย เพราะว่าถ้าเราเอาหม้อไปตั้งไฟเลย เราสิเอาถ้วยใส่ลำบาก เพราะว่ามันก็จะฮ้อนมือเนาะค่ะ ก็เลยเอาใส่ไปเลย ก็ตั้งไฟอ่อนๆ ไปเลย ถ้าเราใส่ไฟแฮง เปิดไฟแฮง เนื้อไข่เราก็จะออกฟูๆ หยาบๆ ค่ะ ถ้าเราเปิดไฟอ่อนๆ เนื้อไข่เราก็จะออกเนียนๆ ค่ะ อันนี้ก็คือสุกแล้วค่ะ เนื้อก็จะเนียนพอดีค่ะ เฮ็ดง่ายๆ ค่ะ แล้วแต่สูตรไผสูตรมัน เฮ็ดก็แซ่บคือกันค่ะ เสร็จแล้วมากินกันค่ะ ไข่ตุ๋นแซ่บๆ